เช็คความพร้อมสโมสรเมืองทองนะครับก่อนที่วันพรุ่งนี้ 18:30 น.เมืองทองจะลงสนามในโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกนัดที่ 4 ครับจะเปิดธันเดอร์โดมสเตเดียมแห่งนี้รับการมาเยือนของสโมสรราชบุรี FC ครับ เป็นฟุตบอลกลางสัปดาห์นะครับ 28 สิงหาคมนะฮะ ซึ่งก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นนะครับสโมสรเมืองทองของเราอยู่อันดับ 6 ของตารางฟุตบอลไทยลีกแข่งกันมา 3 นัดนะครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 เก็บได้ 4 คะแนนครับส่วนสโมสรราชบุรีอยู่อันดับ 4 ของตารางฟุตบอลไทยลีกครับผลงานเท่ากันฮะแข่ง 3 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 มีอยู่ 4 คะแนนเช่นกันเพียงแต่ว่าประตูได้เสียดีกว่าสโมสรเมืองทองเท่านั้นเองละครับ
Have a question. September, how many days we have left?
สถิติการเจอกันของคู่นี้เมื่อปีที่แล้วนะครับที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมเนี่ยเป็นราชบุรีนะครับบุกมาแชร์แต้มกับสโมสรเมืองทองไปด้วยสกอร์1-1 ซึ่งราชบุรีได้ประตูจากน้องซันกรวิทย์ ทะสานี่แหละครับซึ่งปีที่แล้วย้ายไปอยู่ราชบุรีนะฮะแต่ว่าปีนี้ซันกลับมาบ้านหลังเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับซันเองก็จะได้มีโอกาสเจอทีมเก่าด้วยเช่นกันนะครับในวันพรุ่งนี้ถ้าเกิดได้รับโอกาสจากโค้ชจีโน่ออกสตาร์ทเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงหรือตัวสำรองนั่นเองครับ ในส่วนของความพร้อมของสโมสรเมืองทองนะครับในเกมนี้ไม่มีนักเตะคนไหนติดโทษแบนครับทุกคนสามารถลงสนามได้ทั้งหมดและไม่มีนักเตะคนไหนมีอาการบาดเจ็บหนักรบกวนนะฮะแถมที่สำคัญได้มีเวลาพักมากกว่าสโมสรราชบุรีนะครับเพราะว่าลงสนามตั้งแต่ในวันศุกร์ที่ผ่านมาส่วนราชบุรีเนี่ยเพิ่งจะลงสนามในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับในการพบกับ BG ประทุมส่วนเมืองทองของเราบุกไปแชร์แต้มจากระยองมา1-1นะครับก็ถือว่าถูกคู่ถูกเวลาในการโคจรมาเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับ อย่างที่บอกไปทั้งสองสโมสรนี้มีศิษย์เก่าซึ่งกันและกันอยู่หลายต่อหลายคนนะครับศิษย์เก่าเมืองทองเองอยู่ราชบุรีเกือบครึ่งทีมเลยล่ะครับ ซึ่งในเมื่อสภาพร่างกายของนักเตะพร้อมไม่มีนักเตะคนไหนติดโทษแบนก็ขึ้นอยู่กับสตาฟโค้ชทีมงานสโมสรเมืองทองนะฮะจะเอากันในนักเตะในการลงสนามในเกมวันพรุ่งนี้อย่างไรนะครับเพราะอย่างที่ทราบกันว่าราชบุรีเองก็เป็นหนึ่งสโมสรที่ทำผลงานได้ดีในอันดับตารางฟุตบอลไทยลีกในหลายๆปีที่ผ่านมาอันดับคู่คี่กับสโมสรเมืองทองนี่แหละครับแล้วก็เวลาเจอกันนะทั้งคู่ก็จะเหมือนทันกันเวลาอยู่ในสนามนะครับหาผู้ชนะค่อนข้างที่จะยากแต่ว่านัดนี้เมืองทองต้องชิงความได้เปรียบก่อนละครับเพราะเราเล่นที่บ้านธันเดอร์โดมสเตเดียมของเรานั่นเองนะฮะก่อนที่จะมีศึกหนักรออยู่ในการบุกเยือนหนองบัวพิชยะในวันเสาร์แบบต่อเนื่องกันเลยนะครับ ซึ่งก็ฝากถึงแฟนคลับสโมสรเมืองทองด้วยนะครับท่านไหนเลิกงานเร็วหรืออยู่ในละแวกเมืองทองธานีอยากให้แวะเข้ามาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเรานะฮะเกมมันคู่คี่สูสีกันมากนะครับจะตัดสินกันที่ความผิดพลาดของแต่ละสโมสรว่าใครผิดพลาดมากน้อยกว่ากันนะครับแล้วก็อยากช่วงชิงความได้เปรียบจากการที่เราเล่นในบ้านจากที่เห็นได้ในเกมวันศุกร์ที่ผ่านมาเมืองทองบุกเยือนระยองนะฮะคนดูเกือบ
พี่ยอดกำลังใส่ ตกลงวันพฤหัสนะ ไม่รถบัสไม่พอ
8,000 คนนะครับคุณผู้ชมโอ้โหเสียงคนดูนี่กระหึ่มสนามระยองสเตเดียมเลย เราก็อยากได้ feel แบบนั้นที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมด้วยเช่นกันแต่แอดก็พอเข้าใจว่าเป็นเกมกลางสัปดาห์แล้วก็เป็นวันทำงานของหลายๆคนนะฮะขอสัก 3,000 คน up น่ะ
งั้นถามพี่จีอยู่งานหรือเปล่าถ้าพี่จีอยู่งานพี่จีค่ะ
ก็น่าจะ happy แล้วล่ะครับ ก็ฝากถึงแฟนคลับสโมสรเมืองทองด้วยนะครับพรุ่งนี้อยากให้น้องๆที่เข้ามาสนามเคารพกฎกติกาของไทยลีกสมาคมฟุตบอลกันด้วยนะครับในเรื่องข้อห้ามต่างๆไม่ว่าจะเป็นพลุไฟหรือป้ายผ้าที่มีข้อความที่ไม่ดีนะฮะเพราะว่าเมืองทองเองปีนี้เราได้เล่นฟุตบอล AFC Champions League 2 ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่อยากให้รังเหย้าของเรามีปัญหาก่อนที่เราจะลงสนามในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ระดับเอเชียกันในซีซั่นนี้นะครับก็ฝากน้องๆทุกๆคนนะฮะช่วยเป็นหูเป็นตานะครับแล้วก็เคารพกฎกติกาของสมาคมฟุตบอลแล้วก็ของไทยลีกกันด้วยนะครับรวมไปถึงอยากฝากถึงเรื่องขยะด้วยนะครับน้องๆคนไหนที่นำขยะเข้าสู่สเตเดียมก็อยากให้พอจบ 90 นาทีหอบขยะนั้นนะฮะกลับออกไปทิ้งข้างนอกสนามด้วยนะครับเพื่อลดปริมาณการทำงานหนักของทีมแม่บ้านทีมสตาฟนะฮะที่จะต้องเคลียร์พื้นที่หลังจบเกมการแข่งขันเพื่อให้สเตเดียมของเรามีความสะอาดอยู่ต่อเนื่องนั่นเองแหละครับก็ฝากในเรื่องของความสะอาดด้วยนะครับเวลาใครนำของเข้ามาทานในสนามนะฮะพอจบเกมก็อยากให้ทุกคนหนีบแก้วน้ำแก้วโค้กแก้วลีโอหรือถุงขนมออกไปทิ้งข้างนอกให้กับสโมสรด้วยก็แล้วกันนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะฮะมาเจอกันช่วงเวลา 18:30 น.ที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมครับ
เฮ้ย โรนโด